ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับนะครับผมพอดีว่าก็เกี่ยวเข่าพึ่งเศร้าเมื่อยนะครับผมพอดีกาเพิ่นก็เลยส่งแนวทางมาให้เนาะครับผมก็ขอบคุณเนาะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผมที่ ไอ้ส่งมาให้โชคเนาะครับผมก็ขอบคุณสำหรับกาเนาะครับผม มีตัวใดเด็ดตัวใดดีก็ลองพิจารณาเบิ่งซอยกันนะครับเด้อมือนี้อาจจะเข้าอีกเนาะครับผม พอดีกาเพิ่นก็เฮ็ดบุญใหญ่เนาะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้รอพระประธานเนาะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุนำกาน้ำเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับผมหรือเลขท้ายสามตัวหรือเลขท้ายสองตัวเนาะครับผมงวดนี้ขอให้ได้โชคใหญ่ไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สาธุครับผม มาเบิง ฮานอยหรือหุ้นนะครับผมของพ่อลึกลับไปพร้อมๆกันครับผม วันที่ห้านะครับผมเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับ มื้อนี้นะครับผมวิ่งเก้ากับห้านะครับผม สามตัวก็มีสี่เก้าห้า สามเจ็ดแปด หนึ่งสองห้านะครับผม ตัวเด่นกับสี่เก้าห้านะครับผม ไอเลขสองตัวก็มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด ห้าสี่ห้าแปดห้าสองนะครับผม ตัวเด่นนะครับผมก็มีเก้าสี่เก้าห้าห้าสี่นะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับฮานอยถ้า เอฟ ซี คนไหนชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่าน สำหรับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้เอาแนวทางฮานอยพ่อลึกลับมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผม เมื่อนี้ก็ขอให้เขา ที่เหมือนเดิมที่เคยผ่านมานะครับผมสูตรนี้คุณพ่อก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังนะครับผม ถ้า เอฟ ซี มักสองตัวท้ายนะครับผมก็ลองจัดเบิ่งนะครับเด้อ เจ็ดแปดนะครับผมสองห้าก็มีแล้วนะครับผมถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็ลองจับใส่เบิ่งนะครับผมเพราะว่าเลขคุณพ่อก็อยู่ในนี่แหละครับ บ่หางบ่บ่หลุดนะครับผมคือบ่หลุดแต่จับคู่บ่ถึกนะครับผม ก็อยู่ในนี่หมดนะครับผม ก็ถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็ลองจับเบิ่งนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็ได้เอาแนวทางมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผมก็ขอให้ได้โชคใหญ่นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่ว่าเขามาติดตามทางช่องโชคพารวยหรือกาพารวยหรือ ไม่พารวยนะครับผมก็ขอให้ได้โชคใหญ่ไปพร้อมๆกันนะครับเด้อกาเพิ่นกะกำลังสร้างบุญใหญ่ ไปพร้อม เอฟ ซี นะครับผมถ้า เอฟ ซี เพิ่นกะ ซอยกาดีอยู่ดอกครับผมเพราะว่า กาเพิ่นก็เป็นสายบุญใหญ่เนาะครับผมก็ ขอสาธุนำถึงโชคบ่ได้ไปซอยก็ เบิ่งคลิปอยู่ตลอดเนาะครับผม ก็สาธุนะครับผมของวดนี้ขอให้ถือรางวัลที่ที่หนึ่งหรือ ถือสามโตนะครับผมตรงๆก็สาธุไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ครับผมมื้อนี้ก็ได้หยิบฮานอยนะครับผมของพ่อลึกลับมาฝากให้กับ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเพราะว่าเลขคุณพ่อเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับผมคือเขามาตลอดนะครับผม มื้อนี้ก็ฮ้อนแน่นะครับผมเกี่ยวเขา ได้น้อยเดียวก็ได้เลียนเขาห่มนะครับผม <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวโชคก็สิ ได้ขออนุญาตเกี่ยวเขาต่อนะครับผม เรื่องแรงจากหน่อยก็สิได้ ไอ ไปหาอยู่หากินอีกเนาะครับผมก็ ครับผมถ้า ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเขามาเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผมก็ยังบ่เคยทอดทิ้งโชคนะครับผมก็ ขอบคุณขอให้ถึกไปพร้อมๆกันนะครับเด้อมือนี้เนาะครับผมก็ขอให้เขาถึงฮานอยมอมถึงฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ ซอย โชคก็ได้เอาแนวทางเด็ดๆมาฝากให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผมก็ขอสาธุ อนุโมทนาสาธุกับกาน้ำเนาะครับผมค่ะ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ